สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะคะ พบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาทีค่ะ วันนี้จูนสุพิรชยาทองชุ่มดำเนินรายการเพียงคนเดียวนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษกับคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่ารายการโลกรถยนต์ของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดถึงเรื่องราวของการมอบรางวัลรถแห่งปี ซึ่งรถแห่งปีเนี่ยนะคะมีทั้งหมดทั่วโลกเลยค่ะที่จัดกันนะคะ แต่ว่าจะมีอยู่ สอง ประเทศเท่านั้น ที่เขาทำการจัดรางวัลนี้เนี่ยอย่างเป็นมาตรฐานค่ะ ก็คือในฝั่งของญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ และก็มีคำถามให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะคำถามสำหรับสัปดาห์นี้ถามว่า Car of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด คือรถอะไรค่ะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะตอบคำถามเข้ามาภายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะสำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านจากการจับสลากรางวัลนะคะ จะได้รับของรางวัลที่ระลึกจากงาน Motor Expo ค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้หลังจากรายการจบด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะ จากคุณชูศักดิ์ชมจินดาท่านเป็นบรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศจากนิตยสารฟอร์มูล่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณชูศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุณจูนครับ
ค่ะ เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ จูนได้เกริ่นเอาไว้ว่า ถ้าพูดถึงรางวัล
ฮะ
Car of the Year เนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขามีการจัดรางวัลนี้กันอยู่หลากหลายที่มากๆเลย
ครับก็ ก็เรียกว่าหลายประเทศมากแม้แต่ในประเทศไทยเรานี่ก็มีรางวัลรถแห่งปีนี่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จัดกันเนี่ยจะไม่ใช่เป็นรางวัลสำหรับรถคันเดียว
ใช่ค่ะ อืม
คือรถรถแห่งปีอาจจะแยกแยกประเภทรถเก๋งนะครับ
ค่ะ
รถ เอส ยู วี รถสปอร์ตรถปิกอัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามีรายการใหญ่อยู่สองรายการที่ว่ารู้จักกันดีทั่วโลกแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ได้มาตรฐานนะครับก็คือมีรางวัล Car of the Year Japan
อืม
หรือว่ารถแห่งปีของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รางวัล
ค่ะ
Car of the Year ไม่ระบุแต่แต่ที่คือใช้คำว่า Car of the Year รถแห่งปีแต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหมายถึงเป็นการพิจารณาตัดสินกันในยุโรปนะครับสองรางวัลนี้จะมีจุดเด่นคือจะมีคันเดียวที่ได้รางวัล
ค่ะ อืม
คือไม่มีการแยกประเภทรถนะครับคือเอารถรถทุกชนิดเลยจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพรถกระบะรถสปอร์ตรถ เอส ยู วี รถไฟฟ้าและทุกอย่างนะฮะรวมกัน
อือฮึ
แล้วก็ตัดสินมอบรางวัลคันเดียวเป็น Car of the Year นะครับ
ค่ะ ทำไมสองรายการนี้ถึงได้รับการยอมรับล่ะคะ
เพราะว่าทำกันมานานนะครับแล้วก็ผู้ที่ตัดสินเนี่ยก็เป็นสื่อมวลชนซึ่งเป็นผู้มีความรู้มีประสบการณ์ทางด้านการทดสอบรถยนต์เพราะนั้นก็จะเข้าใจดีว่ารถคันไหนเออประสิทธิภาพเป็นยังไงเหมาะสมกับรางวัลหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะจะมาพูดถึง
ครับ
Car of the Year ซึ่งเป็นในฝั่งของญี่ปุ่นก่อนใช่ไหมคะ
ฮะ ครับซึ่งเขาใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Car of the Year Japan นะฮะซึ่งเราก็แปลเป็นไทยว่ารถแห่งปีของญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งเขาจะใช้ ล่าสุดนี้ก็คือ สองศูนย์สองศูนย์ ขีดสองศูนย์สองหนึ่งฮะก็ประกาศผลกันไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ สำหรับ ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะรถทุกคันนะครับที่ออกจำหน่ายในญี่ปุ่นเนี่ยในรอบปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการตัดสินเนี่ยนะครับก็คัดคัดกันมาแล้วก็คัดรอบแรกก็เหลือสิบคันก็จะมีคันแรกอันดับที่สิบนะครับก็คือรถนิสสัน คิกนะครับต่อมาก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สอง Grand Coupe นะครับแล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู Alpina บี สาม ซึ่งก็ดัดแปลงจากรถ บี เอ็ม Series สามเนี่ยนะครับ แล้วก็ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งยังไม่มีขายในบ้านเราเนี่ยนะครับ แล้วก็อันดับถัดมานะครับ Audi e-tron Sportback ซึ่งเป็นรถพลังไฟฟ้าล้วนๆนะครับไม่มีการติดตั้งเครื่องยนต์นะครับ อันดับที่ห้านะครับก็เป็นรถ เอส ยู วี แท้ๆเลยนะครับ Land Rover Defender รุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งออกขายเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับอันดับที่สี่ก็เป็น Peugeot สองศูนย์แปด ซึ่งก็มีทั้งเครื่องยนต์สันดาปภายในและก็เป็นรถพลังไฟฟ้าล้วนๆนะครับอันดับที่สามก็เป็น Toyota Yaris ซึ่งแตกลูกมาเป็น Yaris Cross จี อาร์ Yaris นะครับอันดับที่สองก็เป็น Honda Fit นะครับอยู่ในบ้านบ้านเราเนี่ยก็ขายในชื่อ Honda Jazz นะครับและสุดท้ายเนี่ยครับคือได้รางวัลสูงสุดเลยอันดับหนึ่งก็คือ Subaru Levorg นะครับได้ไปทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนซึ่งถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่คือรุ่นที่สองนะครับเป็นรถรถเก๋งตรวจการก็คือท้ายเนี่ยมีประตูท้ายแล้วก็มีที่เก็บของได้เยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ทีมงานของรถ Subaru เนี่ยครับที่รับรางวัลแล้วก็มีรางวัลพิเศษอีกสี่รางวัลนะฮะซึ่งไม่ใช่ Car of the Year แต่เป็นนี้เป็นรางวัลด้าน performance รถที่ performance ดีนะครับก็เป็น Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นะครับอีกคันหนึ่งก็เป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งเรียกว่าเป็นรางวัลสมรรถนะนะครับ performance อันนี้ก็เป็น Audi นะครับ Audi e-tron นะครับก็เป็นรางวัลทางด้านสุดยอดเทคโนโลยีแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น K-Car คือรถเล็กๆที่เครื่องยนต์ไม่เกินหกร้อยหกสิบ ซีซีนะครับก็เป็นรถของ Mitsubishi นะครับกับรถของนิสสันลูกนะฮะทุกอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าคนละยี่ห้อกันเปลี่ยนหน้าตาแต่ว่าไส้ในนี่เหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงอีกรางวัลที่สำคัญเพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เองนะก็เป็น Car of the Year ไม่ระบุประเทศไม่ระบุภูมิภาคนะแต่เป็นที่เข้าใจกันว่าหมายถึง Car of the Year ที่แข่งกันในยุโรปนะครับ ก็วิธีการก็คล้ายๆกันกับที่ในญี่ปุ่นที่ผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับที่ของยุโรปเนี่ยนะครับ รถที่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้มีเพียงเจ็ดคันนะฮะทางญี่ปุ่นนี่เป็นสิบคันนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีแต่รถยุโรปนะครับรถอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะมาจากเอเชียเนี่ยนะครับรถญี่ปุ่นรถเกาหลีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้ามีเข้าไปขายในยุโรปไม่น้อยกว่าห้าประเทศนะฮะ เขาก็มีสิทธิ์มาได้พิจารณารับรางวัลนะซึ่งการการประกาศรางวัลนี้ก็กระทำที่สถานที่จัดงาน มหกรรมรถยนต์เจนีวา แต่เนื่องจากปีนี้ไม่มีการจัดเพราะว่าปัญหาโควิดเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเขาก็เลยเป็นการประกาศรางวัลโดยระบบออนไลน์ครับ ก็มี Citroën ซี สี่ คันถัดมาก็คือ Cupra Performante นะครับ คันที่สามก็เป็น Fiat New ห้าร้อย คันที่สี่ก็เป็นรถ เอส ยู วี Land Rover Defender คันที่ห้าก็ Skoda Octavia คันที่หกเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ คือ Toyota Yaris นะครับ และสุดท้ายคันที่เจ็ดก็เป็น Volkswagen ไอ ดี สาม ซึ่งเป็นรถพลังไฟฟ้าล้วนๆ ไม่มีการติดตั้งเครื่องยนต์ใดๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็มาพิจารณากันในรอบสุดท้ายโดยผู้ตัดสินก็เป็นสื่อมวลชนจาก ยี่สิบสอง ประเทศของยุโรปนะครับ ผู้ตัดสินมีทั้งหมด ห้าสิบเก้า คนนะครับ ได้คะแนนเรียงตามลำดับกันไปนะครับ อย่างซีตรองนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนนนะครับ เป็นรุ่นใหม่เพิ่งออกขายเมื่อในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ หน้าตาก็ก็ดูดี ในทัศนะของผมก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ยังได้รับการพิจารณาเข้ามาในรอบท้ายนี้นะครับ คันนี้นะครับก็คือ Cupra Formentor คือแยกมาจากรถ Seat เมื่อก่อนนี้เขามีรุ่น Seat Cupra แล้วก็เขาก็เลยแยกออกมาเป็นยี่ห้อเป็น sub-brand ชื่อว่า Supra ไม่มีคำว่า Seat นำหน้านะครับ คันนี้ก็เป็นรถเก๋งเน้นสมรรถนะค่อนข้างสูง กึ่งๆก็จะอาจจะเป็น เอส ยู วี ก็ได้นะฮะ เพราะว่าจะยกสูงขึ้นกว่ารถเก๋งปกตินะครับ คันนี้ก็เป็น Fiat New ห้าร้อย จริงๆแล้ว Fiat ห้าร้อยเนี่ยมีตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ ในเมืองไทยเราสมัยก่อนแถวเมืองนนท์นี่จะมีวิ่งเป็นคล้ายๆเป็นแท็กซี่อะไรเงี้ยนะครับ รุ่นที่สองก็เป็น เปลี่ยนรูปโฉมหมดเลย แล้วและที่เห็นบนจอขณะนี้ก็เป็นรุ่นที่สามนะ ข้อเด่นของรุ่นนี้ก็คือจะมีแต่รุ่นที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆทั้งหมด ก็มีทั้งรุ่นที่หลังคาแข็งและก็รุ่นที่ที่เป็นหลังคาเปิดประทุนนะครับ คราวนี้ก็ได้คะแนนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ วิธีการให้คะแนนนะครับ กรรมการแต่ละคนเนี่ยเขาจะมี ยี่สิบห้า คะแนน และกติกาเขาบอกว่า ยี่สิบห้า คะแนนเนี่ยก็ให้รถอะไรก็ได้ที่ชอบใจไม่น้อยกว่า ห้า คัน คันหนึ่งไม่เกิน สิบ คะแนนนะครับ ทีนี้ Land Rover Defender นะครับ ซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ จริงๆแล้ว Defender นี่เป็นรถที่ทำขายกันมานานๆฮะ ในเมืองไทยเรานี่เมื่อก่อนก็วิ่งกันเยอะเลยนะครับ แต่หลังๆนี่หายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ เป็น Defender หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็คือตัวถังจะมี ห้า ประตูนะ ตัวถังยาว แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็ออกมาอีกรุ่นหนึ่งเป็น Defender เก้าสิบ จะเป็น สาม ประตู ตัวถังสั้น ก็ได้คะแนนไป หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะฮะ คันนี้ Skoda Octavia ผู้ใช้รถในเมืองไทยคงจำยี่ห้อนี้ได้นะฮะ เมื่อก่อนนี้ Skoda ก็ขายมีขายในเมืองไทย ก็เป็นมีทั้งรถที่ติดเครื่องยนต์ แล้วก็มีรถที่เป็นพลังไฟฟ้าล้วนๆ แต่ว่าในการพิจารณาครั้งนี้เขาไม่ได้แยกกันนะฮะ คือถือว่าเป็นรุ่นเดียว คือทั้งไฟฟ้าทั้งเครื่องยนต์เบนซินดีเซลรวมพิจารณาร่วมกันนะ สุดท้ายนี่ครับก็ได้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน คันนี้นะครับก็คือ Toyota Yaris ครับ Toyota Yaris คือเป็นรุ่นใหม่กับรุ่นที่ขายในบ้านเราขณะนี้นะครับ เพิ่งออกขายในยุโรปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นรถไฮบริดนะครับ คือ ใช้เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยทำงานร่วมกับ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ได้ไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก คะแนนนะสุดท้ายนะครับ Volkswagen ไอ ดี ทรี หรือ ไอ ดี สาม เนี่ยนะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับไม่มีเครื่องยนต์ก็คือใช้เสียบปลั๊ก อย่างเดียวเสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับ ไอ ดี สาม เนี่ยก็ได้รางวัล สองร้อยยี่สิบสี่ คะแนนนะฮะเดิมทีตอนที่ผมเห็นชื่อแล้วคิดว่าเอ๊ะเล็งๆว่าคันไหนน่าจะได้ผมก็คิดว่าเอ๊ะ ไอ ดี สี่ นี่น่าจะเข้าข่ายนะแต่ผลสุดท้ายปรากฏสู้ความยอดเยี่ยมของ Toyota Yaris ไม่ได้นะครับแล้วก็พูดถึง Toyota Yaris เนี่ยหน้าตาไม่เหมือนรุ่นที่ขายในบ้านเราขนาดนี้เพราะนี่เป็นรุ่นใหม่ซึ่งคิดว่าไม่นานก็คงคงเข้าเมืองไทยนะครับนี่ครับ Toyota Yaris ได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก คะแนนก็กรรมการซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มาจาก ยี่สิบสอง ประเทศประเทศในยุโรปนะครับประเทศใหญ่ๆที่มีตลาดรถใหญ่ๆเช่น เยอรมนีนะครับอังกฤษฝรั่งเศสนะครับสเปนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีกรรมการเยอะหน่อยคือหกคนส่วนประเทศที่เป็นตลาดเล็กๆก็จะมีคนหนึ่งสองคนสามคนนะฮะก็ก็แล้วแต่ความสำคัญของแต่ละตลาดคือไม่ได้ไม่ได้ถือประเทศใหญ่ประเทศเล็กนะฮะแต่ถือว่าตลาดตลาดรถคือถ้าขายรถได้เยอะนะฮะก็ให้มีกรรมการมากแล้วก็ผู้จัดงานนะครับผู้จัดงานก็คือเป็น นิตยสารรถยนต์เนี่ยนะครับจากเก้าประเทศนะฮะเพิ่มจากปีที่แล้วครั้งล่าสุดเมื่อปีแล้วจะมีเจ็ดนิตยสารเจ็ดรายจากเจ็ดประเทศปีนี้ก็มีเพิ่มมาอีกสองรายนะครับก็เป็นเป็นเก้ารายจาก เก้าประเทศครับที่เห็นในเนี่ยก็เป็นการประกาศผล ผ่านระบบออนไลน์
ค่ะ ก็ถือว่าสมรางวัลนะคะสำหรับรางวัลที่ได้ที่หนึ่งแล้วก็ทุกๆรางวัลที่เป็น Car of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
เลยสำหรับในความคิดของณชูณชูมองว่าสมกับรางวัลหรือว่ามีการคาดหวังที่แม่นยำยังไงบ้างคะในความคิดของณชู
ฮะ คือ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยซึ่งที่เรามีโอกาสไปไปร่วมงานเลยเพราะว่าจัดที่พร้อมกับงานเจนีวา
ค่ะ
motor show ซึ่งซึ่งเราก็ไปรายงานข่าวกันนะฮะแล้วเราก็ไป
ค่ะ
ดูพิธีประกาศแล้วก็พิธีตัวจริงของรถที่ที่ที่เข้ารอบแล้วได้รางวัลต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่า ไม่เคยเกิดความรู้สึกว่าเอ้ยคันนี้มันได้ได้ยังไง
ไม่ค้านสายตา
อ่าไม่มีฮะไม่มีความ
อืม
เราอาจจะเราอาจจะเก่ง ไม่ถูกทีเดียวนะแต่ว่าพอประกาศออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ขัดความรู้สึกอะไรเออก็สมก็สมควรสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเป็นรางทั้งสองรางวัลเนี่ยเป็นเป็นรางวัลที่เชื่อถือได้ว่าไม่มีนอกมีในนะฮะเพราะว่าผู้ตัดสินนี่คือ
สมน้ำสมเนื้อกับรางวัลเลย ค่ะ
คนจำนวนตั้ง ห้าสิบหกสิบ คนนะแล้วก็มาจาก สถาบันต่างๆคือคืออย่างนิตยสารรถยนต์ก็ สารพัดแล้วก็เป็นนิตยสารที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักดีทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเขาเขาคงไม่มีการว่าเบี่ยงเบน
ใช่ค่ะ
ทำให้การตัดสินนี้เชื่อถือได้ครับ
ค่ะ พูดถึงงานมหกรรมที่ต่างประเทศนี่นะชูมีการคาดการณ์อย่างอย่างไรบ้างว่าเราจะมีโอกาสได้บินไปยังต่างประเทศสักเมื่อไหร่ดีคะ
นี่พูดเฉพาะเจนีวา motor show ที่เราดูกันเมื่อกี้ก่อนนี้ ครั้งล่าสุดที่เราไปคือ สองพันสิบเก้า
ค่ะ
สองพันยี่สิบ เนี่ยเราก็ตั้งตาเตรียมตัวตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักจองให้เสร็จนะ ปรากฏว่าเกิดโควิดระบาดเนี่ยเขาก็ประกาศเลิกก่อนถึงวันเปิดงานแค่สองวัน เป็นอันว่า สองพันยี่สิบ ไม่มี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเรารู้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับว่าไม่มี
ค่ะ
ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่า สองพันยี่สิบสอง จะมีหรือไม่
อ่า
ที่ผ่านมานี่รายการมหกรรมยานยนต์ในประเทศด่านเนี่ยเลิกไปหมดฮะ มีอยู่ประเทศเดียวที่จัดนะฮะ ก็คือจีน
ค่ะ
ปีที่แล้วก็จัดที่ปักกิ่งนะ ช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิดเดือนตุลานะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปฮะ เพราะไปได้ไงฮะ สมมติไปเราต้องกักตัว สิบสี่ วันก่อนงานนะ กลับเมืองไทยกลับมากักอีก
ค่ะ
สิบสี่ วัน สรุปแล้วไปไปทีนึงก็หมดไปเดือนก็เราก็เลยไม่ไปดีกว่านะครับ
ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะว่าโอกาสครั้งต่อไปเนี่ยจะมาในปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม
อ่าก็
หรือเปล่า
อย่างปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด ลุ้นอยู่ว่าเดือนกรกฎาคม เอ้ย กันยายนนี้นะครับ
ค่ะ
มหกรรมยานยนต์ที่เดิมทีที่มีที่มีที่แฟรงก์เฟิร์ต แต่ปีนี้เขาย้ายไปจัดที่ที่มิวนิกเนี่ยจะมีหรือไม่มีนะในเยอรมัน
ค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ ฮะ ความรู้สึก แต่เขายังไม่ประกาศนะครับว่ายังไม่ยืนยันว่าจัดหรือไม่จัดนะครับ
อ่าก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะคือผลการรายงานนะคะจากคุณชูศักดิ์ชมจินดาในเรื่องของ Car of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณชูศักดิ์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ